เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
มาอัปเดตความคืบหน้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คลังเปิด สาม ช่องทาง ตรวจสอบสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ โดยตรวจสอบผลด้วยตนเองผ่านเว็บไซต์ของโครงการ หน่วยรับลงทะเบียนและการโทรศัพท์สอบถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง คาดเริ่มประกาศได้ช่วงปลายเดือนมกราคมนี้
และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ
วันนี้ถือว่าเป็นการอัปเดตล่าสุดจากเพจ Facebook กระทรวงการคลังนะคะ โดยนายพรชัยธีรเวชผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังนะคะ คาดว่าจะสามารถประกาศผลโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ในช่วงปลายเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยช่องทางที่จะตรวจสอบผลการพิจารณาคุณสมบัติได้ สาม ช่องทางนะคะ ช่องทางที่หนึ่ง ผู้ลงทะเบียนสามารถตรวจสอบผลการพิจารณาคุณสมบัติได้ด้วยตนเองผ่านทางเว็บไซต์ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือ welfare dot mof dot go dot th ช่องทางที่สอง ผู้ลงทะเบียนสามารถตรวจสอบผลการพิจารณาคุณสมบัติผ่านหน่วยงานรับลงทะเบียนทั้ง เจ็ด หน่วยนะคะ ซึ่งก็จะมีธนาคารออมสิน ธกส กรุงไทย สำนักงานคลังจังหวัดที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอ สำนักงานเขตกรุงเทพมหานคร และศาลาว่าการเมืองพัทยา สาม โทรศัพท์สอบถามได้ที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้แก่สำนักงานปลัดกระทรวงการคลัง สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง และที่ call center โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ โดยหลังจากวันประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติแล้วนะคะ ผู้ที่ผ่านคุณสมบัติตามโครงการลงทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะต้องดำเนินการยืนยันตัวตน ณ ธนาคารที่กระทรวงการคลังกำหนด ซึ่งก็จะมีกรุงไทย ธกส และออมสิน ตั้งแต่วันที่ประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติเป็นต้นไปนะคะ จึงจะสามารถใช้สิทธิสวัสดิการผ่านบัตรประจำตัวประชาชนแบบอเนกประสงค์ หรือสมาร์ทการ์ดได้นะคะ วันนี้แอดมีข้อมูลจากคุณอนุวัตจัดให้มาอัปเดตให้กับ ทุกท่านได้รับทราบเกี่ยวกับ สาม ช่องทางในการตรวจสอบสิทธิ์ของตนเอง ไปรับชมรับฟังจากคุณอนุวัตจัดให้นะคะ
หลายคนสอบถามเข้ามาบอกคุณหนุ่ม บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเราจะสามารถตรวจสอบได้ช่องทางไหนว่าได้หรือไม่ได้ จริงๆเนี่ยรายชื่อที่เขาจะประกาศก็จะประกาศประมาณปลายมกราคม รอเตรียมฐานข้อมูลก่อนนะครับ ตอนนี้รอกระทรวงการคลังประกาศว่าวันไหนถึงจะประกาศรายชื่อ แต่ช่องทางที่คุณสามารถเข้าไปตรวจสอบได้มี สาม ช่องทาง หนึ่ง ผ่านทางเว็บไซต์อ่ะเว็บไซต์นี้ หรือผมจะเขียนคอมเมนต์แรกของข้อความเอาไว้ คุณก็เข้าไปเว็บไซต์ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สอง ก็คือว่า เจ็ด หน่วยงานที่ คุณไปลงทะเบียนก่อนหน้านี้อ่ะมีอะไรบ้าง ธนาคารออมสิน ธนาคารธกส ธนาคารกรุงไทย สำนักงานคลังจังหวัดที่ว่าการอำเภอที่ว่าการเขต คุณสามารถไปตรวจสอบได้ หรือคุณอาจจะโทรไปถาม call center โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ได้นะ ทีนี้มันมีประเด็นต่อฮะ ถ้าสมมุติว่าคนที่กระทรวงการคลังประกาศว่าคุณอ่ะมีโอกาสที่จะถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แม่พ่อครับฟังดีๆนะครับ หลังจากประกาศแล้วชื่อคุณพ่อคุณแม่อ่ะได้ สิ่งสำคัญที่คุณพ่อคุณแม่จะต้องดำเนินการต่อก็คือ การไปยืนยันตัวตน ยืนยันตัวตนได้ที่ไหน ธนาคารตามที่กระทรวงการคลังกำหนดก็คือธนาคารกรุงไทย ธกส หรือออมสิน ตั้งแต่วันที่ประกาศผลอ่ะมิฉะนั้นประกาศรายชื่อแล้วต้องไปยืนยันตัวตน สาขาไหนก็ได้ เขาว่ากันอย่างนั้นนะ เพื่อเป็นการยืนยันสิทธิ์ของคุณ จากนั้นก็ใช้ได้ ย้ำว่ารอบนี้เป็นการใช้จากสมาร์ทการ์ดหรือบัตรประจำตัวประชาชนแล้ว ใครยังไม่ทำไปทำนะ ทีนี้อ่ะต่อกระทรวงการคลังเขาขอเพิ่มเติมนะครับว่าถ้าสมมติเราไปยืนยันตัวตนกับทางธนาคารแล้วเนี่ย ขอรบกวน ขอให้คุณพ่อคุณแม่ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน กับธนาคารใดอะไร กับธนาคารไหนก็ได้นะแม่นะ เพื่อจะได้รับสิทธิ์เวลามันมีโครงการอื่นๆต่อไปเนี่ย แม่ก็จะสามารถได้รับสิทธิ์ได้อย่างรวดเร็วนะครับ อ่ะสำหรับคนที่ลงทะเบียนแล้วไม่ผ่าน กระทรวงการคลังไม่ให้ผ่าน เขาก็จะเปิดโอกาสให้คุณสามารถยื่นอุทธรณ์ได้ แต่ทีนี้รูปแบบในการยื่นอุทธรณ์เนี่ยต้องรอกระทรวงการคลังเขาบอกว่ายื่นอุทธรณ์ได้วันไหน และกำหนดรูปแบบเป็นยังไงนะครับมิฉะนั้นแล้วอ่ะรอติดตามนะ ฝากแชร์นะครับ